สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมขุนเพชรแก้วมุ้ยทีมงานรักบ้านเกิด ดอทคอม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กลุ่มสตรีเลี้ยงจิ้งหรีดตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับขั้นตอนนะครับในการเตรียมดินให้จิ้งหรีดเนี่ยนะฮะวางไข่นะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับกับคุณพรชนกกาลภักดีนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ต่ายเช่นเคยนะฮะตอนนี้เรามาดูเริ่มต้นนะฮะขั้นตอนการเตรียมดินนะครับ การเลี้ยงจิ้งหรีดนะฮะมีอะไรบ้างครับพี่ต่ายครับ
ก็จะมีดินที่เราใช้สำหรับปลูกต้นไม้ทั่วไปนี่ค่ะ
ดินนะฮะ อ
แต่ให้เป็นืดินร่วนหน่อยนะ
ม เป็นดินร่วนนะฮะ
อ่าอย่าไปใช้ดินเหนียวดินร่วนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้สาธิตให้ให้ดูนะคะ
ครับ
ว่า
ครับ
ดินที่เราได้เราก็เอามาร่อนก่อนค่ะ
อืม
เอาเอาดิน
เอาดินมาร่อนนะฮะ
ค่ะ
ใส่ก่อนครับ
อ๋อ
มันจะเป็นเศษหยาบๆติดอยู่ เราก็จะร่อนออกก่อน
อืม ครับ
แล้วก็เอาอันนี้ร่อนให้ให้เอาเอาแต่ดิน เหมือนดินร่วนอะเอาดินร่วนเขาออกมาค่ะอันนี้คือเตรียมดินไว้เตรียมเตรียมให้เขาวางไข่
ครับ นี่นะครับ
อ่า จะได้ดินแบบนี้
นี่แบบร่วนเลยนะฮะ
อ่าค่ะใช่ แล้วก็
อืม
พรมน้ำพรมน้ำนิดหน่อย
นี่นะฮะเป็นขั้นตอนการพรมน้ำนะครับ
อ่าพรมน้ำ
เพื่อที่ให้มันชุ่มชื่นไหมฮะ
อ่าไม่ไม่ต้องให้แฉะมากอะค่ะ
ครับ
เราก็เอาดินที่ใส่ ที่ได้ใส่ในขันเลยค่ะ
อืม นี่นะเอาดินใส่ขันไว้นะครับ
ค่ะ ไม่ต้องให้เต็มมาก
อืม
นำดินที่เราได้เนี่ย เอาไปวางไว้ในกรงจิ้งหรีด
อืมก็คือเอาไปไว้ในกรง
เมื่อกี้ ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาในนี้เพื่อวางไข่เองค่ะ แล้วก็เอาขันนี่แหละค่ะ
อืม
มาวางไว้ในกรง
ครับ นี่นะฮะเอาขันมาไว้ไว้ในกรงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะวางไว้ในกรงก็คือวางไว้เพื่อให้จิ้งหรีดเขาวางไข่ จิ้งหรีดเขาก็จะเข้าไปไปในนี้นะคะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็จะไปวางไข่ไว้ในเนี้ย มันก็จะเหมือนไข่ที่เราซื้อเข้ามาเริ่มแรกใช่ไหมคะนั่นแหละเราก็เอาเอาจิ้งหรีดวางไข่
อืม อ๋อครับ
ก็คือวางไว้ สมมุติว่าเราวางช่วงเช้า
ครับ
เราวางไว้แค่หนึ่งคืนก็พอ วางช่วงเช้า วางไว้หนึ่งคืนก็พอเช้าอีกวันหนึ่งเราก็เอาขันออก
ครับ อืมก็คือให้มันวางไข่ก่อนครับ
เอาไว้ ใช่เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปเราครั้งสองเราก็จะไม่ต้องซื้อเขาแล้ว
ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ต่ายนะครับที่สละเวลามาแนะนำความรู้เกี่ยวกับการเตรียมดินนะฮะที่ให้จิ้งหรีดวางไข่ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปวิดีโอเกษตรดีๆแบบนี้นะครับได้ที่ทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอทคอม ของเราสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ